นี่พามาตักแหนแดงไปเลี้ยงปลา ไปให้ปลากินนะครับ แหนแดงอยู่หน้าประตูนี่นะครับ หน้าประตูนี่แหละ <laughs> มันเกิดพูนเกิดอยู่กับผักพายใหญ่เนาะครับ หม่องนี้เพิ่นเลี้ยงผักพายใหญ่นะพี่น้อง ส่งขายตลาดได้ เป็นอาชีพเสริมอาชีพหนึ่งนะครับ ผลพลอยได้ของพ่อใหญ่เอ็นก็คือ <laughs> อยู่หน้าประตูเข้าสวนนี่แหละนะครับ มีแหนแดงเกิดขึ้น แหนแดงแหนเป็ดผสมกันนะครับ เกิดผสมกัน แล้วก็เฮาเอาไปเลี้ยงปลาได้ทั้งแหนแดงแหนเป็ดเด้อพี่น้อง เนี่ยแหนแดงกำลังแพร่และกำลังกินแหนเป็ดนะครับ เขาก็ตักใส่ล้อใกล้สิเต็มพี่น้อง พอเต็มแล้วก็สิไป เนี่ย แหนแดงนะครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ แหนแดงเกิดธรรมชาตินะครับ นี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ อยู่ชุมชนทุ่งมนของเฮานะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง ครับ นี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์นะพี่น้อง แหนแดงเกิดเองนะครับ เกิดกับหน้าผักพายใหญ่นะครับ หน้าผักพายใหญ่เพิ่นปลูกหลายนะครับ ปลูกเพิ่นสามารถส่งตลาดขายได้นะครับ ผมก็สิพาพี่น้องมาตักนะครับ ตักแหนแดงแหนเป็ดน่ะไปเลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวตักเต็มรถแล้ว เดี๋ยวไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับ แก่แหนแดงมาฮอดสาปลาเด้อพี่น้อง <laughs> น้ำหลายนะครับ ช่วงนี้ฝนตก ปลาจักสิบืนออกบ่บืนนะครับ <laughs> ก็คาดว่าคือสิออกไปส่วนหนึ่ง แต่ว่าปลาอยู่สานี่คือปลาตะเพียนเด้อพี่น้อง ปลากินพืช กับปล่อยปลานิล แต่ว่าปลานิลบ่ค่อยเห็นขึ้นนะครับ เห็นแต่ปลาตะเพียน จักหน่อยก็สิติดตามต่อไปเด้อ สิพาเทลงสาเลี้ยงปลาเบิ่งว่าปลาจะมากินบ่ ครับ มาเบิ่งนำกันนะพี่น้องว่า พอเทแหนแดงลงแล้วปลาสิกิน มากินบ่ ก็มีอยู่ครับ มีอยู่ แต่ว่าคือเป็นตัวน้อยแล้วว่าตานี่ <laughs> ตัวใหญ่ไปพู้น ไปกินอยู่พู้นไกลๆ <laughs> นะครับ ก็กินดีอยู่ สงสัยสิเป็นรุ่นใหม่ละ <laughs> ออกลูกแล้วมั้ง <laughs> ตัวใหญ่วันอยู่ไกลพี่น้อง เดี๋ยวก็มาดอก แค่เงียบๆ มีปลาลูกคอกนำวะพี่น้อง ปลาลูกคอกก็กินบ่ นี่ ปลาลูกคอกเลยครับ ยุบยำยุบยำอยู่เนี่ย ปลาลูกคอกก็กินแหนแดงอยู่บ่กินคือกันละมั้ง เห็นเขาเจ้าไปเลี้ยงปลาเข็งก็กินนะปลาเข็งก็กินคือกัน ไปผสมกับหัวอาหารเลี้ยงปลาเข็งนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ประหยัดต้นทุนจักหน่อย มันจักหน่อยหลายๆเติบครึ่งต่อครึ่งพุ่นละพี่น้อง นี่ปลาลูกคอกเด้อครับ ยำๆๆๆ